โอ้ย ผ้าผืนผ้านี่ก็ผ้าบ่แล้วจักเทื่อ อันผัวนี่ก็ได้นะ เฮือนก็ฮกฮก ไปทางใดแล้วว่ามื้อนี้มันหมดมื้อแล้วบ่เห็นผัวกูนี่ มันก็ลุกกะยออยู่ว่า หรือว่ามันเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ขึ้นนำเบิ่งมันก่อนนะ ขึ้นไปเทิงเฮือนเบิ่งมันก่อน กวาดมันเป็นหยังก่อน ใบอันนี้ก็หล่นเอาแท้เอาว่า จ้างมันบ่เคยหล่นเอาแท้เอาว่าว่ะ โอ้ย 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 กูปลูกมึงขึ้นมาแล้ว มึงก็มาหล่นให้กูกวาดกูนั้นอยู่นี่ เฮ้ย คันบ่ท้อว่ากูขอห่มมึงอยู่นี่ มึงต่อยรถมึงนะ ฆ่ามึงถิ่ม ไปเบิ่งผัวกูก่อน เป็นแนวใดมันก็ เบิ่งก่อนดู โอ้ เฮือนซานนี่ใบไม้ใบตอกนี่กะ โธ่ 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 แม่นเจ้าเป็นอีหยัง บอกว่ามัน
ข้อยบ่ได้โทรใด ข้อยเซาหลิ้นแล้วโทรศัพท์นี่นะ
เจ้าบ่ได้โทรอยู่ ข้อยนี่นะโทรกับเจ้านี่นะ เจ้าเป็นอีหยังคือนอนให้แองแรงแองแรงอยู่ เดี๋ยวเบิ่งโมงดู เดี๋ยวนี้จักโมงแล้ว
โอ้ย ข้อยบ่สบาย
เจ้าเป็นหยัง เจ้าเป็นหยัง เจ้าค่อยว่าบ่สำบาย ฮะ มาค่อยเบิ่งนี่ดู
เบิ่งแล้ว ใส่ให้เจ้าเบิ่งก็เบิ่งโลดแหละ
เจ้าเป็นอีหยัง เจ้าเมื่อยอีหยัง คือคนใกล้จะตายแท้
โอ้ย
ฮะ บ่ เห็นบ่ ด่าข้อยแรงแจ้งแรงแจ้งน่ะ เห็นบ่ เป็นอะไรล่ะด่าข้อยน่ะ
เจ็บปวดตนโตเลย ปวดท้อง ปวดกระเพาะลำไส้
ไปเฮ็ดอีหยังตอนไปลำอยู่ในไส้พุ้น
โอ้ย เมื่อย ข้อยสิพักผ่อนนะ อย่ามากวนแม่ โอ้ย
สมน้ำหน้า ด่าข้อยด่าเป็นเป็น สั่งสอนข้อยสั่งสอนเป็น ปิ้นหน้ามานี่ มาฟังข้อยด่านี่
โอ้ย ค่อยนี่แม่
เอาหัวใส่
โอ้ย เมื่อยเด้
อันด่าของเมียนี่ด่ากัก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  คือเก่งแท้ๆ ด่าเมียนี่
เออ
บัดสิตายมาผู้ใดเบิ่ง คันบ่แม่นอีขี้ไพ่นี่เบิ่งเจ้านะ
เออ ก็เบิ่งหั่นแหละ หน้าที่เด้
ก็แม่นอยู่หน้าที่ บัดเมียเฮ็ดหยังก็อย่าด่าเมียหลาย
เออ ข้อยฮู้อยู่ดอก
ยาข้อยซื้อมาให้หั้นกินแล้วบ่ ยาข้อยซื้อเมี้ยนนั่นตู้หั่นน่ะ
ข้อยกินสี่เม็ดพุ้นได๋ล่ะ
แน่ แล้วเงินนั่นที่ไปซื้อยาหั่น เจ้าว่าเงินมาจากไส
มาแต่ไสซะ
ก็เมียนี่ล่ะซอกหามาน่ะ
อ๋อ
ก็เงินเมียไปซอกหาแต่ละมื้อหั่นล่ะ คือว่าด่าข้อยเป็นแท้
ๆ ลิ้นไพ่ได้หวะ
เออ มันก็มีมื้อได้มื้อเสียลิ้นไพ่น่ะ อันนี้ด่าเมียกัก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  มันสั่งสอนนี่พุ้นตัว สิเอาตีนพุ้นตัว ใส่เมียน่ะ
โอ้ย เจ็บท้องเด้
เจ้าไปเฮ็ดอีหยังมากับท้องหั่น
สงสัยกระเพาะนี่แหละ
เจ้าเป็นแล้วเจ้าได้เงินมา กระเพาะน่ะ ถามนี่ดู
เขาบองหยอกบองยาก็สิเซาแล้วบัดนี้
เออ อันแนวดีไกอันนั้น ข้อยถามเจ้าดู เจ้าเป็นกระเพาะนี่เจ้าได้เงินบ่
ได้
คันบ่ได้แล้วเจ้าเป็นเฮ็ดหยัง
ໂອ້ ໃສ່ປີ້ງໝາຈັກຊຸດນີ້ເຊົາບໍ່ເນາະ.
ຄືໃສ່ປີ້ງໝາແລ້ວໄປຫາອີນັ້ນຢູ່ຮ້ານນ້ອຍຫັ້ນອີກເດີ ເຂົາຈະເອົາເຈົ້າຕາຍອີກ ອ້ວນຫັ້ນ.
ເອີ ມັນໜີແລ້ວ ມັນບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ຢູ່ວ່າມັນໜີແລ້ວ.
ຕອນໄປຫາຜູ້ສາວຄືຫ້າວຄືອັນນັ້ນແທ້ໆ.
ໂອ້ຍ ເຈັບ ເຈັບ ເຈັບ.
ຕອນຫາຜູ້ສາວນະ ປິ່ນມາ ມາຟັງຂ້ອຍເວົ້ານີ້.
ໂອ້
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍເຈົ້າໃດຜົວ ຂ້ອຍເປັນຫ່ວງເຈົ້າ. ເອີ ບັດຊິຕາຍມາອີກອ້ວນໆ ໃຫ້ເບິ່ງເຈົ້າບໍ່?
ມັນເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວມັນໄປ.
ມັນຍັງເບິ່ງຢູ່ຫວາ? ບໍ່ ຮະ? ມັນເບິ່ງຕອນໃດ?
ໂອ້ຍ ເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນມາແວ່ເບິ່ງ ຄັນວ່າອັນ
ເປັນໃດມັນກໍເບິ່ງເຈົ້າຢູ່ບໍ່? ຍາມເຈັບຍາມເປັນນີ້
ມາເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງຫຍັງວະ.
ເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມັນມາເບິ່ງວ່າຈັ່ງໃດ ວ່າຈະຕາຍແລ້ວຫຼືຍັງ?
ມັນວ່າຄັນດີແລ້ວຊິຊວນໄປອີກ ຄັນບໍ່ດີແລ້ວມັນໜີ ມັນບໍ່ເບິ່ງ ມັນວ່າ.
ເອົາຊິບໍ່ນີ້ ມັນຄືເວົ້າອັນນັ້ນແທ້ໆ ຄືມາສູນແທ້. ມານີ້ ມານັ່ງເວົ້າກັນຄັກໆນີ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງນະ ໂອ້ຍ ໃຫ້ຂ້ອຍລຸກກ່ອນໄດ້ແມ່.
ຄືມາສູນແທ້ ໃກ້ຊິຕາຍຢູ່ນີ້ຍັງເວົ້າຫາຜູ້ສາວນີ້.
ເອີ
ໂອ້ ໄປບໍ່? ໃຫ້ມັນເບິ່ງບໍ່? ໃຫ້ມັນເບິ່ງໃຫ້ເຈົ້າບໍ່? ໄປ ໄປໂຮງໝໍ ໄປຊ່ວຍເອົາໂທໃຫ້ມັນ. ເອົາໂທລະສັບນະ ເອົາໂທລະສັບນະ ໂທຫາມັນ ໃຫ້ມັນພາໄປໂຮງໝໍ. ຄືມາສູນເອົາຊະບໍ່ນີ້ ຄືມາສູນຄັກແທ້ເນາະ.
ໂອ້ ເມື່ອຍເລີຍ.
ໃກ້ຊິຕາຍແລ້ວບໍ່? ຊິຊື້ໂລງໄວ້ຖ້າ. ຮະ?
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ດອກຕອນນີ້ນະ.
ບໍ່?
ໂອ້ ຂ້ອຍເມື່ອຍ ເຈົ້າຢ່າຮ້າຍຂ້ອຍຫຼາຍແມ.
ຕາຍກູກໍບໍ່ໄດ້ເສຍດາຍນະ ຜົວແນວນີ້ນະ.
ໂອ້
ເປັນແນວໃດລະ? ໄປແລ້ວແມ່ ໂທໃຫ້ມັນມາ ມາອັນນັ້ນ ພາໄປໂຮງໝໍ. ຍາມໄດ້ເງິນແລ່ນໄປຫາມັນ.
ເອີ ຂ້ອຍຊິບໍ່ໄປແລ້ວບາດນີ້.
ປິ່ນໜ້າມາຫາຂ້ອຍນີ້ ຄັນວ່າຊິບໍ່ໄປນະ. ປິ່ນໜ້າມາ.
ຕອນນີ້ຂ້ອຍປິ່ນຫຼັງກ່ອນເນາະ.
ປິ່ນໜ້າມາ. ເປັນແນວໃດ? ຊິໄປຫາມັນອີກບໍ່?
ບໍ່ໄປແລ້ວບາດນີ້.
ຊິຈື່ຊິຫຼາບຢູ່ບໍ່?
ເອີ
ເບິ່ງນີ້ ລູກເຕົ້າຍັງນ້ອຍໆຢູ່ແນວນີ້ນະ. ຫົວຫັ້ນນະ ຄຶດແນ່ ຫົວຫັ້ນນະ. ບາດຊິຕາຍອີເຖົ້ານີ້ເບິ່ງນະ.
ເອີ ຂ້ອຍບໍ່ໄປແລ້ວ ຂ້ອຍຊິນອນພັກຜ່ອນກ່ອນເດີ ຂ້ອຍເມື່ອຍແຮງ.
ບາດຊິຕາຍນະ ອີເຖົ້ານີ້ເບິ່ງ. ບັດຍາມສະບາຍມາແລ່ນມາຫາເຂົາ ມັນງາມໝ່ອງໃດ ອ້ວນກໍອ້ວນ ຄືອຶ່ງເຜົານີ້.
ເອີ ບໍ່ໄປແລ້ວ ບັດນີ້ຂ້ອຍນອນພັກຜ່ອນກ່ອນເດີເຮີ້ຍເດີ.
ໃຫ້ຈື່ໃຫ້ຈຳເມັດ ໃຫ້ສະໝຸດໃສ່ສະໝອງ. ຢ່າໃຫ້ຂ້ອຍຮູ້ອີກເດີ ຄັນຮູ້ອີກຈະຕາຍ ຈະຕາຍແທ້ໆ. ກໍມາສູນແທ້ວ່າ ເວົ້າກັບຜົວນີ້ ກູເອົາອີກ ເອົາຊະບ້ານີ້. ບັດນີ້ຢ່າຂັດໃຈເມຍນະ ເມຍເຮັດຫຍັງກໍຕາມໃຈເມຍ.
ເຈົ້າ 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 ເຈົ້າ.
ຟັງຄວາມເມຍບໍ່ເສຍພີ່ເສຍນ້ອງ.
ເອີ ຂ້ອຍເຈັບທ້ອງແລ້ວ ຂ້ອຍນອນກ່ອນເດີ. ໂອ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄປແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຢ່າແຊວຫຼາຍເຖາະ.
ໂອ້
ໂອ້
ບັດຂ້ອຍເວົ້າເລື່ອງນີ້ເກັດຊິຕາຍເຂົ້າເນາະ.
ເອີ
ອຸ້ຍ ເອົາຊະບໍ່ນີ້ເນາະ ກູສູນນະ ກູກວດນີ້ຕໍ່ກ່ອນ ຢ່າໃຫ້ກູສູນຫຼາຍກວ່ານີ້.
ເອີ
ໃຈຮ້າຍ.
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาคันตับคันไต หาคันตับคันไต หาคันปอดมึงเอ้ยเนาะ กูเจ็บกูสิตายแล้ว กูเพลียสิตาย แทนที่มันสิมาเบิ่งมาแยงมาให้กำลังใจ มันสะพัดมาซ้ำเติม คิดไปคิดมาก็แม่นความเมียเด้เนาะ เฮานี่ละอกหัก เมาค้างก็ปานนั้น บ่กล้าบอกเมีย จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวเด้อ ลิ้นแซ่ผ่านสาวมันบ่ดี นอกใจลูกใจเมีย บัดอกหักมาแล้วบ่กล้าบอกฮอดเมีย ก็ได้แต่สมสาร เฮ็ดนั่งอุปุอยู่นี่แหละ นอนบ่แม่นนั่ง นอนขดลองง่องอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย